แจ้งประชาสัมพันธ์หน่วยงานราชการและเอกชน ท่านสามารถตรวจสอบ สถานะ ร้องเรียนผู้สื่อข่าว สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทย ได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว ซึ่งออกบัตรโดยกรมประชาสัมพันธ์เท่านั้น หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ฝ่ายข่าวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นายพีระพงษ์รุ่งเรืองศิลป์รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรหลังจากที่ได้มีการติดตามการนำเสนอข่าวของทีมข่าว Today News ออกอากาศทางช่อง สิบสาม สยามไทยเกี่ยวกับพื้นที่แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลของกศน.อำเภอพานกระต่ายจึงได้เดินทางไปดูติดตามโครงการดังกล่าวหลังจากเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่โดยมีนายกำจรหัตถไทยผู้อำนวยการกศน.อำเภอพานกระต่ายพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรได้ร่วมให้การต้อนรับและนำชมสถานที่พื้นที่แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลที่จัดขึ้นในพื้นที่ของกศน.อำเภอเพื่อให้นักศึกษาและประชาชนได้เรียนรู้ได้ดูรูปแบบของการดำเนินการที่ชัดเจนมากขึ้น โดยที่นายพีระพงษ์ได้กล่าวถึงโครงการพระราชดำริต่างๆในประเทศที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มีพระราชดำริได้ออกแบบและให้ดำเนินการซึ่งมีการต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันโดยใช้ชื่อโคกหนองนาโมเดลและสืบเนื่องจากนโยบาย สิบสอง ข้อของดร.วรัตน์พฤกษาทวีกุลเลขาธิการกศน.กระทรวงศึกษาธิการได้ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษาและประชาชนรวมไปถึงเครือข่ายกศน.อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
ทักษะให้กับประชาชน เอารพสตอนนี้คือเราปรับปรับแผนเมื่อล่าสุดเมื่อ